สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเดนิเอลโอครับ วันนี้ผมจะมาปลดล็อกสถานที่สุดท้ายครับของเครื่อง Tamagotchi Meet ที่ผมค้างไว้อยู่นะครับ นี่เลย เป็นสถานที่ที่เรียกว่าสนามกีฬานะครับ ยังไม่ได้ปลด ที่เดียวแล้ว วิธีการปลดก็คือต้องเชื่อมต่อกับ Tamagotchi 2เครื่องนะครับ โอเค อันนี้เป็น Tamagotchi Mix นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลย
โอเคครับ เชื่อมเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วนะครับโฟกัสโอเค เราก็มาเล่นนะครับ คือขั้นตอนนี้ต้องให้ Tamagotchi Meet ของเรานี่เป็นร่าง teen ก่อนนะครับ ร่าง teen ก็คือร่างที่จะก่อนจะเป็น adult ครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูการเชื่อมต่อกับเครื่องที่สองนะครับ นี่ตัวนี้เพิ่งได้มาเลย เคสยังไม่มานะครับ ก็เลยต้องใส่อันนี้ไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เชื่อมต่ออีกเครื่องนึงกันนะครับ ลองดูสิ ยังไม่เคยเชื่อมมาก่อนนะครับมันนี้ เวรกรรม ต้องถอดเคสนะ เอ้าโอเคกลายเป็นไปเล่นบ้านนู้นแทนนะครับ เชื่อมต่อเป็นครั้งแรกนะครับกดบาร์เล่ play โอเคเดี๋ยวน้องก็จะกลับมาเครื่องนี้แล้วนะครับ
โอเคครับ หลังจากการเชื่อมต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องให้น้องเล่น ลูกบอลนะครับ ไม่รู้จะได้ไหม โอเค เล่นบอลนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะปลดล็อกได้ทุกสถานที่แล้วนะครับ นี่ เรียบร้อย ปลดครบทุกสถานที่แล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม